ลองทำ carbonara คลาสสิกกินดู หรือบางคนอาจจะเรียก carbonara แบบดั้งเดิม เขาทำกันยังไง วันนี้โอทำให้ดูแล้วนะ จริงๆ เมนูนี้เป็นอีกเมนูที่โอชอบมากๆเลยค่ะ แต่นานๆจะกินสักทีเลยเลือกที่จะซื้อกินมากกว่า carbonara ที่โอทำวันนี้มันก็ไม่ได้ดั้งเดิมแบบเต็มร้อยนะ วัตถุดิบก็หาได้เท่าที่มี จากที่ลองไปศึกษาวิธีการทำเมนูนี้มา วัตถุดิบก็จะมีเบคอน ไข่ ชีส เกลือนิดหน่อย แล้วก็เส้นพาสต้า ถ้าใครชอบทานเมนูนี้เผื่ออยากลองทำทานเองดูบ้าง ก็ดูจากคลิปนี้ได้เลย ฝากดูจนจบคลิปเลยนะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ในส่วนของเมนูนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ โดยโอจะเตรียมส่วนของเบคอนและซอสที่ทำจากไข่แดง ผสมกับพาร์เมซานชีส ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยอีกนิดหน่อย ในช่วงระหว่างที่เรารอเส้นสุก พอเส้นสุกแล้วก็นำทุกอย่างมาคลุกรวมกัน ขั้นตอนนี้โอจะไม่ตั้งไฟนะ เพราะโอจะใช้ความร้อนจากเส้นสปาเกตตี้ที่เราลวกเสร็จใหม่ๆ ค่อยๆทำให้ไข่สุกอย่างช้าๆ คนไปเรื่อยๆ จนน้ำซอสเขาเคลือบเส้น ใส่เบคอนที่เราทอดไว้แล้วลงไป อันนี้จะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะ ตามใจเลย คนๆทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบให้น้ำซอสสปาเกตตี้เขาเคลือบเส้นแบบนี้ เห็นเป้าทำไม่ยากเลย แค่นี้สปาเกตตี้ carbonara คลาสสิกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ไปลองทำทานกันดูนะ